สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิก ช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะมา พูดถึงนะครับ วิธีดูนะครับวิธีดูรหัสผ่านบนมือถือของเรานะครับบางคนอาจจะจำรหัสผ่าน Facebook หรืออาจจะจำรหัสผ่านอีเมลต่างๆนะครับที่เรา ล็อกอินไว้กับมือถือของเรานะครับแต่ถ้า เราจำไม่ได้นะครับเราจะ ดูอย่างไรนะครับ อันดับแรกนะครับเพื่อนๆก็เข้าไปที่นี่เลยนะครับ Google นะครับไปหาแอป Google นะครับ Google Chrome นะครับ กดเข้าไปที่ Google Chrome นะครับ พอมาหน้านี้เสร็จปุ๊บนะครับให้เพื่อนๆไปที่จุดสามจุดมุมบนขวานะครับจุดสามจุดมุมบนขวานะครับ อ่ะ แต่นายช่างจนขอย้ำไว้อีกรอบนะครับถ้าจะทำวิธีนี้ได้ต้อง ตั้งรหัสผ่านหน้าจอซะก่อนนะครับถ้าใครที่ยังไม่ตั้งไปตั้งเลยนะครับพอตั้งเสร็จก็เข้ามา Google นะครับเข้ามาที่ Google Chrome แล้วไปที่จุดสามจุดนี่นะครับ มุมบนขวานะครับ พอเจอจุดสามจุดกดเข้าไปนะครับที่จุดสามจุดแล้วเพื่อนๆก็มาที่ คำว่าการตั้งค่าตรงนี้นะครับมามาที่คำว่าการตั้งค่านะครับ กดเข้าไปนะครับที่การตั้งค่านะครับ พอกดเข้ามาที่การตั้งค่าเสร็จปุ๊บนะครับให้เพื่อนๆมาดูที่ตรงนี้นะครับ คำว่ารหัสผ่านนะครับคำว่ารหัสผ่านตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับที่คำว่ารหัสผ่านนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมี อีเมลต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่ง Facebook เห็นไหมครับ ขึ้นมานะครับ เราอยากดูรหัสผ่านอะไรนะครับบางคนอาจจะมีเป็นสิบ ยี่สิบนะครับให้เลื่อนลงไปข้างล่างนะครับมันก็จะมีอีเมลต่างๆนะครับที่เราเคยล็อกอินไว้กับมือถือเครื่องนี้ของเรานะครับเราก็กดเข้าไปดูนะครับอีเมลอันไหนที่เราจำรหัสผ่านไม่ได้หรือ Facebook หรือ ไลน์ อะไรต่างๆนะครับที่เราเคยล็อกอินไว้กับมือถือของเรานะครับ อ่ะเราก็กดเข้าไปดูได้นะครับการกดเข้าไปดูอย่างไรนะครับเดี๋ยวนายช่างจนจะกดเข้าไปดูอีเมลตรงนี้ของนายช่างจนนะครับ อ่ะกดเข้าไปนะครับ พอกดเข้ามาเสร็จนะครับมันก็จะขึ้น อีเมลขึ้นมานะครับแล้วก็ มันจะขึ้น รหัสผ่านเห็นไหมครับ รหัสผ่านยังดูไม่ได้นะครับให้เรามากดที่ดวงตาตรงนี้นะครับ พอกดที่ดวงตาเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะขึ้น นะครับรหัสล็อกหน้าจอนั่นเองนะครับถ้าใครที่ยังตั้งถ้าใครที่ยังไม่ตั้งรหัสล็อกหน้าจอนะครับจะไม่สามารถดูตรงนี้ได้นะครับต้องตั้งรหัสล็อกหน้าจอก่อนนะครับพอเรากดที่ดวงตาเสร็จปุ๊บเราก็ใส่รหัสล็อกหน้าจอของเราตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นรหัสผ่านมาให้เราดูนั่นเองนะครับถ้าใครที่อยากดูรหัสผ่านนะครับ อีเมลต่างๆในเครื่องนะครับ หรือแม้กระทั่ง Facebook ก็แล้วแต่นะครับ ที่เพื่อนๆจำไม่ได้นะครับว่าดูอย่างไรนะครับ ก็ลองเอาคลิปนี้ไปทำตามได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ คลิปต่อไปนายช่างจนจะมีเทคนิคอะไรดีๆเกี่ยวกับการใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ มาฝากเพื่อนๆอีกนะครับ ก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็สวัสดีครับ